Revision one.
Hi everyone มาถึงช่วงสุดท้ายของเทอมกันแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาทบทวนคำศัพท์ต่างๆ ที่ได้เรียนมาตลอดเทอมหนึ่งค่ะ เริ่มที่หน่วยที่หนึ่ง Greeting and Leave Taking หน่วยที่สอง Myself พร้อมแล้วตั้งใจทบทวนคำศัพท์กันนะคะ หน่วยแรกที่เราได้เรียนกันไปคือเรื่อง Greeting and Leave Taking ในหน่วยนี้มีกลุ่มคำและประโยคที่ใช้ในบทสนทนา การทักทายและการกล่าวลาค่ะ ไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีคำและประโยคอะไรบ้าง
Good morning, Jane. How are you?
Good morning, Jack. I'm fine, thanks. And you?
I'm fine. Where are you going?
I'm late for school. Goodbye, Jack.
Bye-bye, Jane.
Hello, my name is Jill. What's your name?
Hi, my name is Mike.
Who are they?
They're my brothers and sisters.
What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
Hi, everyone.
Hi, Jill.
Hi, Jill.
ต่อไปครูจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่านักเรียนจะใช้คำกล่าวทักทายและคำบอกลาในแต่ละช่วงเวลาอย่างไรให้เหมาะสม เริ่มที่การกล่าวคำทักทายในตอนเช้าค่ะ Good morning สวัสดีตอนเช้าหรืออรุณสวัสดิ์ค่ะ ต่อไป Good afternoon สวัสดีตอนบ่าย Good evening สวัสดีตอนเย็นหรือตอนค่ำ Good night ราตรีสวัสดิ์เป็นการกล่าวลาก่อนเข้านอนค่ะ และสุดท้าย Goodbye ลาก่อน ใช้กล่าวลาตอนที่แยกจากกันค่ะ และเวลาที่เรากล่าวคำทักทายผู้อื่นแล้ว เราจะนิยมถามเกี่ยวกับทุกสุขของกันและกัน โดยจะถามว่า How are you? และผู้ถูกถามอาจจะตอบสั้นๆ ง่ายๆว่า I'm fine, thanks. และถามกลับว่า And you? เดี๋ยวนักเรียนดูตัวอย่างบทสนทนาอีกครั้งนะคะ จะได้เข้าใจง่ายขึ้น
Good morning, Jane. How are you?
I'm fine, thanks. And you?
I'm fine.
เวลาทักทายผู้ทักทายเพื่อน นักเรียนสามารถพูดสวัสดีง่ายๆ โดยพูดว่า hello หรือ hi ก็ได้ค่ะ และถ้านักเรียนอยากรู้ชื่อของเพื่อน นักเรียนก็ถามเพื่อนคนนั้นได้ว่า What's your name? ส่วนนักเรียนคนที่ถูกถามว่า What's your name? ก็จะตอบว่า My name is และตามด้วยชื่อของนักเรียนเองค่ะ ตัวอย่าง
What's your name?
My name is Mike.
หรือถ้านักเรียนอยากจะรู้จักชื่อเพื่อนหลายๆคน นักเรียนก็จะถามได้ว่า What are their names? แล้วนักเรียนคนที่ถูกถามว่า What are their names? ก็จะต้องตอบว่า Their names are แล้วตามด้วยชื่อของบุคคลอื่นทีละคน เช่น
What are their names?
Their names are Bob, Tony, Mary, and June.
ต่อไปพี่มีเกมสนุกๆมาให้น้องๆได้เล่นกันด้วยค่ะ เป็นเกม Animal Race มีวิธีการเล่นง่ายๆคือ ให้น้องๆ คลิกเลือกประโยคต่อไปนี้หน้าช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้องตามเสียงที่ได้ยินค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มเล่นเกมกันนั้น น้องๆ ต้องคลิกเลือก Player หรือตัวผู้เล่นก่อนค่ะ แล้วจากนั้นคลิกปุ่ม Start เพื่อเข้าสู่เกมค่ะ Let's play game. Good morning.
Good job.
Good night.
Excellent.
Goodbye.
Well done.
Good afternoon.
Excellent.
Good evening.
Good job.
ต่อไปเรามาทบทวนหน่วยที่สอง Myself กันค่ะ
An elbow. An elbow. Elbows. Elbows. A thumb. A thumb. Thumbs. Thumbs. A chin. A chin.
An ankle. An ankle. Ankles. Ankles. A wrist. A wrist. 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 A knee. A knee. Knees. Knees. A finger. A finger. Fingers. Fingers.
ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ เกมที่น้องๆ จะได้เล่นมีชื่อเกมว่า Tug of War กติกาการเล่นคือ ให้น้องๆ คลิกเลือกผู้เล่นหรือ player จากนั้นคลิกปุ่ม start เพื่อเข้าสู่เกม เมื่อเข้าสู่เกมแล้ว ให้น้องๆ คลิกเลือกคำที่มีศัพท์หน้าช่องสี่เหลี่ยม ที่มีความหมายตรงตามภาพที่ปรากฏค่ะ Let's play game.
Well done. Excellent. Excellent. Excellent.
ต่อไปเป็นคำคุณศัพท์หรือ adjective ที่ใช้บรรยายลักษณะพิเศษของอวัยวะต่างๆ หรือบางครั้งอาจจะบรรยายถึงสิ่งของต่างๆก็ได้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
Short, short.
Long, long. Small, small. Fat, fat. Thin, thin. Tall, tall.
ต่อไปมาเล่นเกม Matching นะคะ โดยให้น้องๆ คลิกที่รูปวงกลมเพื่อหาคำที่มีความหมายตรงกันข้ามค่ะ พร้อมแล้วลงมือเลยนะคะ Let's play game.
A nose, a nose. A mouth, a mouth. A tongue, a tongue. A leg, a leg. Legs, legs. A hand, a hand. Hands, hands. An ear, an ear. Ears, ears. An eye, an eye.
Eyes, eyes. See, see. Smell, smell. Eat, eat. Drink, drink.
Walk, walk. Run, run. Speak, speak. Write, write. Hear, hear. Taste, taste.
ถึงเวลาเล่นเกมสนุกสนุกกันแล้วนะคะน้องๆ เกมนี้คือเกม Tug of War ค่ะ ให้น้องๆเลือกคำศัพท์ที่อ่านออกเสียงตรงกับที่น้องๆได้ยินค่ะ
Excellent. Well done. Excellent. Excellent. Well done.
ได้ทบทวนบทเรียนทั้งหมดกันไปแล้ว จำคำศัพท์กันได้ใช่ไหมคะ หากอยากจำคำศัพท์เหล่านี้ได้ขึ้นใจ น้องๆต้องหมั่นท่องหมั่นฝึกฝนอยู่เป็นประจำค่ะ ถ้าทำอย่างนี้อย่างสม่ำเสมอแล้ว พี่รับรองว่า สอบคราวนี้คะแนนออกมาดีกันทุกคนแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ พี่คงต้องลาน้องๆไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ